รถสวยทรงหรู VIP น่าใช้มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ใครสนใจนะครับชมได้เลยครับกับตัวนี้นะครับ VIP สุดสวยครับ Nissan Teana นะครับคันนี้สวยกว้างขวางนั่งสบายดูดีมีระดับจัดไปครับ กับเครื่อง 2.0 ออโต้นะครับน้ำมันล้วนไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถปี 2014 นะครับ กับ Nissan Teana ครับ มาแล้วครับ 289,000 บาทนะครับ คันนี้สวยหรู ออปชั่นครบเลยนะครับ ผ่อน 6,000 ต้นๆ นะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะ ประวัติดี ประวัติชัด ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบสายนิสสันสายเทียน่านะครับ จัดไปครับ ดูแลศูนย์ประวัติชัดๆ ตรงเป๊ะเลยครับ ไมล์ประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ พวงมาลัย multifunction push start นะครับ มีแอร์หลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า รถสวยทรงหรูสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าไปเลยครับ สวยกว้างนั่งสบายแน่นอน ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ แอร์หลังพร้อมนะครับ เย็นทั่วถึง ทรงหรูดูดีมีระดับกว้างนั่งสบาย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบนิสสันนะครับ มาแล้วครับ นานๆจะได้เจอตัวนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้ เอกสารครบพร้อมโอน รถสวยสภาพดีประวัติชัดไปเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคยรื้อซ่อม ให้ปวดหัวหนักใจใครที่ได้ไปก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลย ประวัติมีนะครับ เช็คได้เลยครับที่ศูนย์ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ กับสวยหรูดูดีมีระดับกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นก็ครบนะครับ เป็นตัวเลือกกับสมาชิกเลยนะครับ รถสวยแบบนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติชัดไมล์แท้ 252,000 กิโลเมตรนะครับ ตกแต่งลายไม้สภาพสวย ใครที่สนใจชอบเทียน่านะครับ มาแล้วครับ เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เน้นโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมมาเช็คทดลองขับอยู่มินบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งให้นะครับ รับรองได้รถถูกพื้นที่นะครับ รถสวยทรงหรูดูดี จัดไปกับ Nissan Teana ตัวนี้มือเดียวป้ายแดง ประวัติศูนย์ ดูแลดี ปี 2014 ขอบคุณครับ